เขาบอกว่าสำหรับแฟนสิงห์บลูแล้วเนี่ยตัวเขาอยากจะขอโทษ สำหรับเรื่องน่าโมโหที่ตัวเขาเป็นต้นเหตุนะครับโรเมลู ลูกากูจะมีชื่ออยู่ในทีมในเกมที่พบกับสเปอร์ในฟุตบอลคาราบาวครับในวันพุธนี้นะครับก็คือในวันนี้นี่แหละเชลซีเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์และเซซ่า อัสปิลิเกตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการเจรจาถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับ ก่อนที่จะไปติดตามแถลงการการขอโทษของโรเมลู ลูกาคูกับทางเชลซีรวมไปถึงเรื่องการต่อสัญญาล่าสุดครับของรูดิเกอร์แล้วก็เซซ่า อัสปิลิเกตาแล้วก็มีข่าวของดีแคนไรซ์มาฝากกันด้วย ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันเหมือนเดิมครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจนะครับ ช่วงนี้ใครสนใจรถยนต์นะฮะแนะนำรถยนต์ในราคาที่ถูกมากๆครับ Suzuki Celerio ครับเพียงแค่ 328,000 บาทเท่านั้น ยังไงไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่เว็บไซต์ครับ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สิงห์ World of Football Guru Life หรือว่าของรางวัลมากมายที่เรานำมาแจกกันนะครับฝากอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์เพจกันด้วยนะครับเอามาดูเรื่องแรกครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราพูดถึงว่าลูกาคูจะเข้าประชุม กับทั้งโทมัสทูเคิลแล้วก็มาเรียนากานอฟสกายาล่าสุดนะครับมีการแถลงการออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการของลูกาคูผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรนะครับเขาบอกว่าสำหรับแฟนสิงห์บลูแล้วเนี่ยตัวเขาอยากจะขอโทษ สำหรับเรื่องน่าโมโหที่ตัวเขาเป็นต้นเหตุนะครับผมเข้าใจจริงๆครับว่าทำไมพวกคุณถึงได้โมโหขนาดนี้และตอนนี้มันขึ้นอยู่กับตัวผมเองแล้วครับว่าจะเรียกความเชื่อใจจากแฟนสิงห์บลูกลับมาได้หรือเปล่า ผมจะทำให้ได้ดีที่สุดครับเพื่อแสดงเห็นความมุ่งมั่นในสนามซ้อมและในสนามจริงผมจะพยายามอย่างหนักให้ทีมเราคว้าชัยชนะให้ได้และเหนือสิ่งอื่นใดครับผมอยากจะขอโทษผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมแล้วก็บอร์ดบริหารผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำนั้นเนี่ย มัน เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเลยครับผมอยากจะ move on จากเรื่องนี้และช่วยทีมคว้าชัยชนะผมอยากจะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโรเมลู ลูคาคูส่วนโทมัสทูเคิลครับพูดถึงหลังจากการพูดคุยกับลูคาคูส่วนตัวครับเขาบอกว่าใช่แล้วครับผมคิดว่าเราควรจะคิดหน้าคิดหลังให้ดีกว่านี้ก่อนจะทำอะไรพวกเราก็เลยต้องเคลียร์กันหน่อยว่ามันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เราต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่และยอมรับคำขอโทษผมพูดได้เลยครับว่าตั้งแต่ผมคุมทีมมาผมเจอบทสัมภาษณ์แย่ๆกว่านี้มาเยอะมากๆนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโทมัสทูเคิลขณะเดียวกันครับกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าโรเมลู ลูคาคูน่าจะโดนสโมสรสั่งปรับเงินประมาณ 5-6 แสนยูโรเลยสำหรับในเคสนี้นะครับขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าครับก็รายงานว่าโรเมลู ลูกาคูจะมีชื่ออยู่ในทีมในเกมที่พบกับสเปอร์ในฟุตบอลคาราบาวครับในวันพุธนี้นะครับก็คือในวันนี้นี่แหละเขาจะมีชื่อแน่นอนอาจจะกลับมาได้เลยนะครับส่วนอดัมนิวสันครับทำโพลสำรวจแฟนบอลครับว่าควรยอมรับคำขอโทษของลูกาคูและ move on กันได้หรือยังนะครับปรากฏว่าผลโหวต 67.5% บอกว่าเราควรยอมรับกับเรื่องนี้แล้วก็ move on จากเรื่องของโรเมลู ลูกาคูได้แล้วนั่นแสดงว่าแฟนเชลซีหลายคนก็ไม่ติดใจเรื่องของโรเมลู ลูกาคูเท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันครับ มีรายงานว่าอดัมนิวสันให้ทัศนะครับถึงการแถลงการขอโทษของโรเมลู ลูกาคูครับเขาบอกว่าเป็นการแถลงการที่ดีนะครับและผมคิดว่าพวกเราควรจะจบเรื่องนี้กันได้แล้วโดยสิ่งหนึ่งที่ผมจะจำให้ขึ้นใจคือตอนนี้มีนักเตะมีใครหนุนหลังเขาอยู่หรือเปล่าเพราะเขากำลังใช้ชีวิตอยู่ไกลจากครอบครัวและลูกซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆสำหรับบทสัมภาษณ์ของอดัมนิวสันนะครับส่วนเรื่องของข่าวซื้อขายนักเตะเรื่องการต่อสัญญาวันนี้มีมาฝากเหมือนกันครับนิซ่าคินเซล่าครับจาก go.com ครับรายงานว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยเชลซีเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอันโตนิโอ รูดิเกอร์และเซซ่า อัสปิลิเกตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยการเจรจาถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับก็หวังว่าทั้งคู่น่าจะต่อสัญญาเพราะว่าเตียโกซิวาต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเชื่อว่าถ้ามันออกมาเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นสื่อ tier หนึ่งจาก go.com ด้วยผมว่ามีโอกาสที่ทั้งคู่อาจจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่นะครับขณะที่ดิมาซิโอรายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยได้พูดคุยกับเอเย่นของรูดิเกอร์แล้วนะครับแต่ไม่มั่นใจเลยว่าจะดึงตัวนักเตะได้หรือเปล่าทำให้ตอนนี้พวกเขาไม่ใช่ทีมเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมนะครับแหมถ้ายูเวนตุสสนใจรูดิเกอร์นี่เชลซีขอเดลิกแล้วกันนะครับแต่ว่ามันคงแลกตัวสลับตัวคงเป็นไปไม่ได้นะครับไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ยูเวนตุสเนี่ยนอกจากรูดิเกอร์แล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เคยมีข่าวกับเอเมอร์สันพาเมรี่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ข่าวเงียบไปแล้วเขาบอกว่าการดึงตัวเอเมอร์สันพาเมรี่เนี่ยกลับมาจากลียงคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซีในมกราคมนี้โดยสโมสรเนี่ยยังเจรจากับลียงไม่ลงตัวนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลียงจะไม่ปล่อยทางเอเมอร์สันพาเมรี่นะครับแต่ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเชลซีจะเจรจากับลียงออกมาในทิศทางไหนเราจะ terminate สัญญายืมตัวไหมเราอาจจะต้องเรียกว่าจ่ายเงินหรือยังไงก็ตามแต่เชื่อว่าเอเมอร์สันพาเมรี่มีโอกาสกลับเชลซีครับถ้ามาในลักษณะเคสแบบนี้นะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าแมวมองของเชลซีเริ่มทำการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับออเรเลียงชัวเมนี่ครับกองกลางของโมนาโก โดยจะพิจารณาไปถึงทัศนคติการใช้ชีวิตส่วนตัวของนักเตะก่อนจะตัดสินใจเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์หน้าดูแล้วมกราคมนี้น่าจะเร็วเกินไปซึ่งผมทำคลิปในส่วนของการวิเคราะห์นะครับไว้ให้แล้วนะครับว่าเชลซีจะเสริมทัพคนไหนในเดือนมกราคมนี้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันในเคสของชัวเมนี่เนี่ยผมว่าโมนาโกไม่น่าจะทิ้งเขากลางทางนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็ไม่น่าจะอำลาโมนาโกกลางทางคือถ้าจะอำลาจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีข้อเสนอต้องถึงแล้วก็มหาศาลก่อนหน้านี้โมนาโกตั้งค่าตัวไว้38ล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะขยับไปถึง50ล้านปอนด์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่เบานะฮะสำหรับค่าตัวของออเรเลียงชัวเมนี่นะครับ ขณะเดียวกันครับ Goal.com นิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าแม้เชลซีจะชื่นชอบในตัวดีแคนไรซ์มากๆและคงเป็น เป้าหมายที่เชลซีสนใจเนี่ยแต่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเซ็นสัญญากับไรซ์และชัวเมนี่พร้อมกันเนื่องจากโทมัสทูเคิลต้องการดันคอนอร์กาลาเกอร์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับอันนี้เห็นด้วยเลยนะฮะถ้าให้ผมเลือกนะผมเลือกดีแคนไรซ์ก่อนนะครับเพราะว่าปรับตัวได้ไปที่เรียบร้อยแล้วเป็นกัปตันทีมเวสต์แฮมด้วยแหมถ้ามีคอนอร์กาลาเกอร์ดีแคนไรซ์เมสันเมาท์จอร์จินโญ่กองเต้เล่นด้วยกันนี่โอ้โหซีซั่นหน้าสนุกแน่นอนนะครับผมเชียร์นะดีแคนไรซ์นี่แถมถอยไปเล่นเซนเตอร์ได้ในช่วงที่เตียโกซิวาเจ็บอาสปิลิเกต้าเล่นไม่ได้ดีแคนไรซ์ก็สามารถลงมาช่วยตรงนี้ได้นะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานว่าแผนการเสริมทัพของเชลซีเนี่ยจะมองหากองกลางและก็เซนเตอร์แบ็กเพื่อเป็นตัวหลักให้กับทีมในระยะยาวส่วนวิงแบ็กเนี่ยจะพิจารณาเฉพาะตัวเลือกระยะสั้นเท่านั้นอันนี้ยิ่งเข้าล็อกเลยครับถ้าวิงแบ็กระยะสั้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทางด้านของลูกาดีนครับส่วนเซนเตอร์ในระยะยาวเนี่ยก็คือชูสกุนเด้ไงเพราะฉะนั้นผมมองว่าเป้าหมายเชลซีเนี่ยเริ่มมองเห็นชัดเจนและแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นซัมเมอร์นะครับผมว่าโอกาสจะเสริมทัพในเดือนมกราคมเนี่ยมีความเป็นไปได้แค่ลูกาดีนเท่านั้นเองด้วยสัญญายืมตัวเพราะอย่าลืมครับว่าการเสริมทัพในเดือนมกราคมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะที่ทีมนั้นไม่ต้องการหรือว่าค่าตัวต้องมหาศาลจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ง่ายในการเสริมทัพในเดือนมกราคมนะครับส่วนเรื่องของอันเดรส คริสเตนเซนครับก็มีรายงานว่ายังไม่แน่ใจว่าจะฟิตพอลงเล่นในเกมวันพุธหรือเปล่านะครับที่จะเจอกับสเปอร์ในวันนี้นะฮะในขณะที่ชาโลบานั้นเนี่ยจะลงเล่นไม่ได้เพราะเจ็บซ้ำที่เดิมส่วนติโมแวร์เนอร์จะกลับมาลงซ้อมได้แล้วครับโดยนักเตะรู้สึกดีว่าดีกว่าเดิมขึ้นมากๆนะฮะสำหรับทางติโมแวร์เนอร์นะครับผมเชื่อว่าวันพุธนี้ไม่น่าได้นะครับแต่ว่าสุดสัปดาห์หรือว่าฟุตบอล FA คัพในรอบที่3เนี่ยผมว่ามีโอกาสจะได้เห็นติโมแวร์เนอร์นะครับขณะที่กองกลาง ขออภัยกองหลังอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าเชลซีสนใจคือด้วยฟอร์มที่ดีเป็นตัวที่เชลซีปล่อยยืมตัวครับตัวนี้แอบติดตามอยู่เขาถูกฮัดเดอร์ฟิลด์ยืมตัวไปนั่นก็คือเลวี่โควิลครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะถูกดันขึ้นกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีในฤดูกาลหน้าหลังจากนักเตะในโชว์ฟอร์มได้แจ่มมากๆจากสัญญายืมตัวกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ โดยแผนตอนแรกคือใช้นักเตะยืมตัวไปอีกสัก 2 ทีมก่อนดันขึ้นชุดใหญ่ แต่ปรากฏว่าน้องมันฟอร์มดีครับ ก็เลยเป็นไปได้ว่าเลวี่โควิลอาจจะได้อยู่กับทีมเชลซีในฤดูกาลหน้า ส่วนใครที่เชียร์ชาเวียเอบูยัมบ้านะครับก็อาจจะเจอเลวี่โควิลเข้าไปอาจจะต้องถอยไปก่อน ใจจริงกับผมชอบชาเวียเอบูยัมบ้านะครับแล้วก็หวังให้เขาได้ขึ้นชุดใหญ่สักที FA ครับรอบ 3 ก็ได้ หรือว่าในฤดูกาลหน้าได้สอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวสำรองก็ยังดีนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมีเรื่องของลิเวอร์พูลครับได้ยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการ เพื่อขอเลื่อนเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลในคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศในนัดแรกวันพฤหัสบดีนี้ เนื่องจากทีมเจอปัญหาเรื่องของโควิด จนต้องยกเลิกซ้อมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวดูว่าจะต้องเลื่อนหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเชลซีจะเจอกับสเปอร์ ส่วนลิเวอร์พูลจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับอย่าลืมว่าเรามีคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศอีกนะครับเราเล่นกันเย้าเยือนนะฮะสำหรับคาราบาวครับแล้วก็เรื่องของโรเลนโซ อินซิเย่ครับที่กำลังจะหมดสัญญากับนาโปลีเตรียมเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมโตรอนโต FC ในสัปดาห์นี้ เพื่อรอย้ายแบบฟรีเอเย่นจนในหลังจากจบฤดูกาลโดยสัญญาเนี่ยเซ็นกันถึงปี 2027 รับค่าเหนื่อย 11.5 ล้านยูโรต่อปี ไม่รวมโบนัสอีก 4.5 ล้านยูโรต่อปีครับซึ่ง ถือว่าเป็นตัวเลขที่สุทธิสำหรับหักภาษีแล้วนะครับถ้าจำมาได้เนี่ยมีนักเตะอิตาลีที่ไปเล่นที่นู่นก็คือเซบาสเตียนโจวินโคซึ่งไปเล่นแล้วดีมากๆเพราะฉะนั้นโลเรนโซ อินซิเย่ในวัยตรงนี้ผมเชื่อว่าเล่นได้สบายเสียดายนะครับแกน่าจะมาเชลซีหรือมาทีมในยุโรปก่อนที่จะไปเล่นในสหรัฐนะครับตอนโตรอนโตนี่เป็นสโมสรจากแคนาดานะครับแต่ว่าเล่นในเมเจอร์ลีกของสหรัฐนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับยังไงอย่าลืมนะฮะทุกท่านเรื่องของโรเมลู ลูกาคูเนี่ยหลายคนอาจจะแสดงความเห็นเรื่องตำหนิไปแล้วเรื่องว่าไปแล้วแต่ว่าพอนักเตะขอโทษแถลงการออกมาแบบนี้ผมอยากให้แฟนเชลซีทุกคนหรือแฟน ในช่องปาล์ม3บาท5บาทเนี่ยทุกคนมันผิดพลาดกันได้ครับฝรั่งเนี่ยเวลาเขาทำพลาดปุ๊บเขาขอโทษเขาจบนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเราผมไม่แน่ใจว่าแฟนบอลเชลซีจบหรือยังผมเคยพูดแล้วครับว่าในเคสของลูกาคูเนี่ยต่อให้เขาพูดหรือไม่พูดผมเชื่อว่ามันน่าจะออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเพราะว่า1ลูกาคูค่าตัวมหาศาลครับจะปล่อยตัวออกจากทีมด้วยปัญหาแบบนี้คงยาก2สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องไหนก็ตามเหมือนซองเฮงมินจะได้ไหมฮะที่ทะเลาะกับฮูโก ยอริสสุดท้ายพวกเขามืออาชีพครับเขาขอโทษแล้วก็มาเคลียร์กันเพราะฉะนั้นการแสดงความเห็นเรื่องการตำหนิลูกาคูหรือการออกมาด่าจนเกินไปเนี่ย มันคือวัฒนธรรมในส่วนของบ้านเราครับคือมันอาจจะ ไม่เห็นด้วยยอมรับไม่ได้แล้วก็ยกเลิกกันไปแยกกันไปแต่ฝรั่งเขาตำหนิกันได้เขาคุยกันได้นะครับแล้วเขาเคลียร์กันได้เพราะฉะนั้นในเคสนี้ผมอยากให้แฟนเชลซีทำความเข้าใจแล้วก็อย่าไปเรียกว่าถือโทษโกรธอย่างที่อดัมนิวสันบอกครับมันจบไปแล้วครับพยายาม move on ให้ได้แล้วก็มาให้กำลังใจให้ลูกาคูโชว์ฟอร์มให้ดีดีกว่าแบบนั้นดีกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทวันนี้อาจจะฉากแปลกไปหน่อยเพราะว่าพาลูกๆมาพักผ่อนที่โรงแรมแต่ก็ไม่ลืมที่จะอัปเดตข่าวให้กับทุกท่านนะครับยังไงการ subscribe การคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจมากๆนะฮะขนาดวันนี้มาพักผ่อนเนี่ยแต่ว่าต้องการเห็นข่าวลูกาคูครับอดจะมาอัดให้กับทุกท่านไม่ได้ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่ BLUE Today หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุกรู